ต้นหอมโดนรายการช่องดังเทด้วย ตอบชัดจะแจ้งความไหม จากประเด็นดราม่ารายการขายของช่องดัง ชิงเงินรางวัลผู้แข่งขันหลักล้าน ซ้ำสองพิธีกรดำเนินรายการอย่างบอยพิษณุ และต้นหอมศกุนตลาก็โดนด้วย ไม่มีใครรู้เลยว่าจะถูกเทกลางคัน เรื่องนี้ดีเจต้นหอมเปิดใจว่า ส่วนตัวไม่มีผลกระทบมาก ต้องเล่าก่อนว่าเป็นรายการที่ให้เด็กมาขายของ อันนี้ทำเป็นซีซั่น2แล้ว ซีซั่นแรกไม่ได้มีปัญหาอะไรใครขายเก่งที่สุด ผู้ชนะได้รับเงิน 1 ล้านบาท ที่ 2 ได้เงิน 500,000 ที่ 3 ได้เงิน 300,000 ทีนี้ มันถ่ายไปเหลืออีกประมาณ 2-3 EP สุดท้าย ซึ่งมันพอคาดการณ์ได้แล้วว่าใครจะได้เงินล้าน แล้วเด็กทุกคนทุ่มเทมาก พอจะเริ่มถ่ายทำแล้ว ทีมงานเริ่มแบบจะขอเลื่อนไปก่อนนะ เราก็แปลกๆ น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วอีกคิวจะถ่าย final แล้วเขาบอกยกคิวนี้ไปก่อน เราเลยถามว่ามีปัญหาอะไรเขาบอกว่า ตอนนี้เขาติดต่อเจ้าของรายการที่เป็นเกาหลีไม่ได้ ตอนแรกเริ่มติดต่อยากขึ้น เพราะเด็กบางคนขายของไม่ได้อีก หลังจากนั้นก็ติดต่อไม่ได้เลย ไปที่ออฟฟิศก็ติดต่อไม่ได้ ในส่วนของต้นหอมถ่ายทำเสร็จ แล้วรับเงินเลย เราไม่รู้เรื่องที่เขาดีลกับเด็ก หรือ production ทีมงานเป็นยังไง ส่วนค่าเสียโอกาสที่เรามีคือการล็อกคิวไปแล้วทำให้เราต้องยกเลิกงานอื่นทีมงานถามว่า หอมจะแจ้งความไหมหอมบอกเอาอย่างนี้ อยากให้หอมไปเป็นพยานหรืออะไรหอมทำได้ แล้วถ้าได้เงินชดใช้อะไรมาเอาให้เด็กก่อนเลย ไม่ต้องให้หอมสักบาท ขอให้น้องได้รับเงินพอ ถามว่าอาญาให้เรื่องนี้จบยังไงส่วนตัวไม่อยากให้เขาเข้าไทยเลย เขาทำแบบนี้กับคนไทย มันมีหน่วยงานอะไรไหม ที่พอจะบล็อกเขาได้ แล้วช่วยเหลือคนไทยด้วยกันล่าสุด น้องทำได้แค่ไปแจ้งสวัสดิการกรมแรงงานอะไรสักอย่าง คือถ้าคนนี้มีคดีกับเราเขาไม่ควรได้เข้าเมืองไทยไหม เราควรปกป้องสิทธิประโยชน์ของคนไทย